นี่มาโปรโมทยาสีฟันนะคะ ที่ตลาดป่าซ่านป่าซ่านทรายมูลนะคะ หมู่หมู่สิบปะป่าซ่านทรายมูล หมู่สิบเขาเรียกว่า วัดทรายมูล วัดป่าซ่านทรายมูลนะคะ ใกล้ประหัดประหุง คนเยอะมากนะคะ นี่ยาสีฟันของเรานะคะ three in one ครึ่งวันไม่มีกลิ่นปากนะคะ สีชมพูสำหรับคนที่ปัญหาฟันหนักหน่วงนะคะ ก็เอาสีชมพูไปใช้ ร้อยสามสิบเก้า บาท แปดสิบ กรัมหลอดนะคะ ลืมทุกหลอดที่เคยใช้ สีม่วง ร้อยสี่สิบเก้า บาท ต่อ เจ็ดสิบ กรัมหลอดนะคะ ตัวนี้ป้องกันแผลในช่องปากนะคะ แล้วก็แผลในช่องปากก็หายไวขึ้น นอกจากนี้สมุนไพรนะมากกว่า สามสิบ ชนิดนะคะ สีม่วงอ่ามีกระชายขาวด้วยนะคะ ตัวนี้ทุกคนก็จะรู้ว่าสามารถขจัดเชื้อ จุลินทรีย์ต่างๆ ต่อมาสีเขียวนะคะ ตัวนี้หลับสบายก่อนนอนตื่นเต็มตาทุกเช้านะคะ มีตัวใบนี้นะคะ ทุกคนก็จะรู้จักว่าใบนี้คืออะไรเนาะ แอส สี่ ห้า หก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู นะคะ ใช่ใช่คือปุ้ยนะคะ วันนี้มาโปรโมทกันนะคะ หนูน้อยของเรานะคะ ได้เปอร์เซ็นต์